เมนูกินแลง หน่อไม้ เมนูหมัก กินยามใดก็อร่อยไม่เบื่อ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน ยายเพ็ญกำลังสิฝานหน่อไม้แกง ไปตลาดมามื้อนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ พาคุณทิมไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถของเราเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานก็ไปแต่ว่าเขาปิดนั่นแหละก็เลยไปมื้อนี้เนาะค่ะเนาะที่นี่ ก็เลยแวะตลาดคลองถม ได้หน่อไม้มานี่สามหน่อสามหน่อนี่50 บาท หน่อใหญ่ๆนี่20 บาทนี่หน่อเดียวทุกคนค่ะนี่ สองหน่อนี่หน่อละ15 บาท <laughs> เพิ่นบ่ได้สั่งจ้าสั่งอีหยังได้ค่ะทุกคนเพิ่นขายเป็นหน่อทุกคน <laughs> หมดนี่50 บาทยายเพ็ญก็เลย เอามาเนาะค่ะเนาะมีหน่อใหญ่กว่านี้ ก็หลายอยู่แต่ว่ายายเพ็ญน่ะว่ามันใหญ่เกินไหม <laughs> ใหญ่เกิน นะ เอาใส่นี่มานี่ยายเพ็ญ <laughs> สามหน่อที่จริงหน่อสองหน่อนี่ก็โอเคแล้วหลายแล้วฝานออกก็บ่ได้หน่อยได้นี่ได้หลาย แกงบัดนี้เลย เดี๋ยวนี้ก็จะไปส่งแม่นำเนาะก่อนเนาะ ไปนั่งรอรถกูทีมครัวซัวสิแล้วอีกก็ ชั่วโมงกว่า ถึงมาหอดเลยค่ะทุกคนนี่ บรรยากาศมื้อนี้นี่ไม่มีแดดแต่ว่าเมื่อคืนฝนตกแด่ป่านยายเพ็ญ ตกหลายรอบอยู่บ่ได้ตกแห้ง ลมแห้ง มื้อเช้าก็มี แต่ว่าบ่แห้ง บัดสวยๆมาไฟดับ ไฟดับแป๊บหนึ่ง ยายเพ็ญได้ยอดบักอือมานำค่ะทุกคนค่ะ ได้ยอดบักอือได้ บักงูเงี้ยวมาอีก <laughs> ยายเพ็ญมักแกงใส่บักงูเงี้ยวไหมมันเข้ากันเลยค่ะทุกคนค่ะ แซ่บเด้ บักบวบก็มีแต่ว่ายายเพ็ญบ่เอาเพราะว่า มักบักงูเงี้ยวมากกว่า มักไผมักมันเนาะค่ะเนาะ ก็ไปพ้อ FC หลาย ทักทาย ไปพ้อคนหูจัก ถาม นั่นถามนี่เนาะค่ะเนาะ อ้าว มันหยังล่ะลูก ในเวลาอาหารเขาเลย ทุกคนไปละไปเลยพ่อไปพุ่นละไป ในเวลาเขาแล้ว พ่อเพิ่นเมื่อกี้พานั่งอยู่หน้าบ้าน ตอนนี้ได้เวลาแล้ว5 โมงเลยค่ะ ทุกคนในเวลานี้5 โมง เวลาเขากินอาหารคือ5 โมงแลง ฝานหมดนี่เลย หน่อไม้สดๆเนาะ ต้มแป๊บเดียวนี่ อย่านั่งยี่เพชรยังทันได้ไปเก็บอยู่ อยู่เทิงต้นพุ่น อร่อยอร่อย ไปพ้อแม่ค้า แม่ค้าเป็นคนหูจักเนาะค่ะเนาะ ก็ถาม เกี่ยวกับ ยายเพ็ญนี่แหละเกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับเด็กผัวฝรั่งนี่แหละ เฮ็ดจั่งใดจั่งได้ ผัวฝรั่งอ่ะถามเลยค่ะทุกคน <laughs> เฮ็ดจั่งใดจั่งได้ผัวฝรั่ง ก็สิถามเกี่ยวกับคุณทิมนี่แหละ เมนู อีสานเฮากินบ่ยายเพ็ญก็ว่าบ่กินเนาะค่ะเนาะ เรากินเป็นบางอย่างไหมจั่งขั่วแม่จั่งซี้ เราก็ซิม ซิมแล้วเราก็บ่กินอีกถามว่าเราลองบ่เราลองเด้แต่ว่าเราบ่กินนำเฮาแบบว่า หลายคำจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าอีสานอีสานแท้ใส่น้ำปลาร้านี่ บ่กิน เนาะค่ะเนาะ ฝรั่งบางคนง่ายเด้กินฮอดป่นเด้เมียพากินหยังกินเด้ แต่ว่าคุณทิมนั่นบ่เราเฮ็ดกินเองของเรา ยายเพ็ญก็ตอบว่าเรามีครัวของเรา เราเฮ็ดกินเอง <laughs> เออ เราเฮ็ดกินเอง ก็ถามสอบไปล่ะ เฮ็ดจั่งใดคือเว้าได้ ยายเพ็ญก็ว่ายายเพ็ญก็ใช้ความจำเนาะค่ะเนาะ เรียนมาก็รู้แต่ No กับ Yes นี่ล่ะตอบไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอ้ารู้แต่ No กับ Yes อีหลีเด้ค่ะทุกคนยายเพ็ญจบแค่ป.6 เนาะค่ะเนาะรู้แต่ No กับ Yes สองอย่างสองคำเนี่ยแค่นั้นเอง สิรู้ว่า มันแปลว่าอิหยัง No นี่แปลว่าหยัง Yes แปลว่าหยังนี่รู้แค่นี้ <laughs> จบป.6 <laughs> ยายเพ็ญก็ว่ายายเพ็ญก็ใช้ความจำเอาเนาะค่ะเนาะ ใช้ความจำเอา ไปได้หลายเติบไปนอนเดียวทุกคนนี่เบิ่ง ได้เยอะ มีเห็ดแหน่อยู่เห็ดโลตัสยายเพ็ญก็สิใส่เนาะค่ะเนาะ ช่วงที่ยังย่างอยู่หันกับพ่อฝรั่งเพิ่นมาช็อปคือกันเด้เมียเพิ่นพามา ย่างคือกัน โดนๆสิได้ย่างทุกคนคลองถมนะ โดนๆเลยล่ะ ดีอยู่ฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบรรยากาศก็จังซี่เลยนี่ ไม่มีแดดเลยมองใดอะ อยู่ละแวกบ้านยายเพ็ญมองใดคือกันหมดเลยตอนนี้ไม่มีแดด ทรงสิมีแดดมาอยู่ได้น้อยๆแล้วก็หายไป แต่กับบรรยากาศก็แบบนี้ล่ะ ที่จริงตอนนี้นี่คือต้องการฝน มาแห้งๆแล้วล่ะทุกคนค่ะต้องการน้ำฝนอย่างคักแล้วตอนนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ย่านแล้วว่าเขามันต้นน้อยต้นหยังต้องการน้ำแล้วคิดว่าโอเคอยู่ ต้นเขาเนาะค่ะเนาะมันโอเคแล้ว แก่ไปไหมออกเล็กน้อยก่อนค่ะทุกคน ตอบคำถาม คนที่เพิ่น ถามยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะตอบ คำถามหลาย คำถามอยู่ด้วยนี่ <laughs> เกี่ยวกับยายเพ็ญกับคุณทิมนี่เฮ็ดจังไดจังได้ผัวฝรั่งเฮ็ดจังไดจังเว้าภาษาใดน่ะโอ้ย เพิ่นก็อยากรู้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อยากรู้
Everything leave me alone.
ที่จริงหาแฟนฝรั่งนี่หาง่ายอยู่ดอกบ่ได้หายากเลยหาง่ายมากทุกคน แต่ว่า สิคบกันจนฮอด เขามาแต่งเจ้าของบ่นี่หม้องนี่คือหายาก อ่ะอีหลีเด้อค่ะทุกคนค่ะ อันหาง่ายโพดดอกที่แบบว่าที่สิแบบคบกันปิ๊งกัน แล้วก็พากันย่างควงกันย่างจังซี่นี่หาง่ายเนาะค่ะเนาะไม่ยาก แต่ว่าเขาสิเอาเจ้าแบบเป็นตัวเป็นตนบ่มาตบมาแต่งจังซี่แหม ยากอยู่ กับทุกคนค่ะ นอกจากที่เพิ่นแบบว่าคือจังยายเพ็ญเว้านั่นล่ะดวงเพิ่นดีอีหลีเนาะค่ะเนาะอ้าว finish already so quick wow Look come say hello FC no ฮ้อน
Yeah.
<laughs> แล้วฮ้อนแฮงทุกคนมันอบมันเอาเหงื่อแล้ว ออก
Papa, you leave me alone.
ตอน
Leave me alone.
เพิ่นน่ะเขาโชว์ดูสิว่าซั่นเสื้อเราบ่โอเคนะเราเลยบ่อยากมาทักมาทายเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ต้องเลยลูกบ่ต้องมาเฝ้าแม่มันกินบ่ได้ มันเป็นของหมากินเด้นี่มันกินไม่ได้ กินบ่ได้นี่มันกินไม่ได้ She eat really honey? มันกินบ่ได้ No <laughs> มันกินบ่ได้ลูก No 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 เอา she eat really?
Sweet.
She eat honey? เอาหมามากินหน่อไม้อีกทุกคน She eat. อย่านั่ง stop just little bit กินหน่อยหนึ่งซี่มันคือ หยุดแล้ว มันกินบ่ได้ อยากลอง แต่ว่าโกโก้เป็นหมาที่ มักกินหมกม่วงสุกค่ะทุกคนมักแห้งมะม่วงสุก กับกล้วยผลไม้จังซี่มักเลยนี่ โกโก้นี่โซดาบ่ปานใด ป้าดได้หลาย กินสองหน่อกันนะสิพอแล้วจะเป็นเอามาทั้งสามเลย สิต้มไว้นี่เนาะค่ะเนาะต้มไว้แล้วก็ ถ้ามันหลายเกินเราก็บ่ต้องแกงหมด เอาเข้าช่องฟรีซไว้ เอามันไว้จะแกง คาบหลังก็ได้ ต้มไว้หมดนี่เลย เพราะว่ายายเพ็ญสิใส่หลายอย่างแหมมันสิหม้อใหญ่เกินไปบ่ ใส่หลายอย่าง ใส่เทิงมีเทิงยอดบักอือนำมีเทิงบักงูเงี้ยวเห็ดอีกเนาะค่ะเนาะ ได้กับข้าวกับน้ำได้ผักได้มีมาหลายอย่างอยู่มื้อนี้ โดนๆย่างค่ะทุกคนยายเพ็ญก็ซื้อมาซื้อมา ที่จริงอะ จากทุกคนรู้นั่นล่ะยายเพ็ญน่ะ เข้าพยัคฆ์ อาทิตย์ละ2-3เที่ยอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เยอะเลย มันหาง่าย หาฝรั่งที่สิมาควงนี่เนาะค่ะเนาะ หาง่าย <laughs> แต่ว่า หาแบบว่า คนที่สิ มาแต่ง มาตกมาแต่ง เอาเป็นตัวเป็นตนนี่ ก็ไม่ง่ายเนาะค่ะเนาะ บางคนเขาอยู่กันจังว่าจักปีเขายังบ่แต่งกันเลย แต่ก็ขึ้นอยู่แต่กับบางคู่เนาะค่ะเนาะบ่แต่งแต่ว่าอยู่กันโดน อาจจะ อก มักแบบนี้ถือว่าโอเคลงโตแล้วชีวิตเขาลงโตแล้วบ่จำเป็นต้องแต่งก็ได้ ก็แล้วแต่บางคู่เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่บางคนก็ อยู่นำกันโดนแต่ว่าก็อยากให้เขาแต่งอยู่เด้เขาก็บ่มาแต่งจักเที่ย ก็มี ว้า ถาดใหญ่เลยทุกคนเบิ่ง ต้มหมดเลย แล้วค่อยแบ่งออกไว้เนาะค่ะ นกที่มันหลาย จักหน่วย 6 โมงนี่โอ้ยมาละจากชนิดใดเนี่ย ต้นทองอุไรนี่นกกระจอกทุกคนนกกระจอกนอนหันหมดเลย ยายเพ็ญว่าโอ้ยหลายร้อยอยู่ หลายร้อยอยู่แตกสวดๆอยู่เสียงเจ้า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 เข้ามารวมโตกันไหม แต่ว่ายามขึ้นเงียบมิดและเงียบสนิทแต่ก็นอนอยู่หันล่ะแต่ว่าเงียบ ช่วงที่สิเข้าห้างนี่โอ้ยเสียงดังสนั่นหวั่นไหว สิถามกันที่ใดบุนี่ <laughs> นกเขาเนาะนกถามกัน <laughs> นกเว้ากัน <laughs> ไปหากินทางใดมื้อนี้วะติ <laughs> ไปหากินได้มื้อนี้ <laughs> หมานบ่ อิ่มบ่เนาะก็เนาะ <laughs> ไปฮอดไสวะติ <laughs> ก็คือสิถามกันล่ะยายเพ็ญว่า <laughs> หลายอีหลี แต่ว่าดีแน่นั่นล่ะนกพิราบไปแล้ว นกพิราบยายเพ็ญกับคุณทิมอ่ะพยายามไล่จริงจังอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะยามมื้อแลงไล่ซุมื้อซุมื้อเอาไม้ตีไหมหายเลย โดนๆสิมีมาโตสองโตมาห้องยายเพ็ญก็ฟ้าวไล่หนี เขาก็เลยบ่ได้แบบว่า บ่ได้จับกลุ่มกันคือแต่ก่อนแต่ก่อนนี่คือเขาจับกลุ่มกัน ประมาณ30โตล่ะยายเพ็ญนับได้จับกลุ่มกันอยู่เลยเด้ ยามคืนนอนอยู่เทิงหลังคาบ้านยายเพ็ญ ขี้นี่เต็มอยู่ มีแต่ขี้นก อู้เอาใหม่หลายมากเลย อู้ทุกคนยายเพ็ญก็มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับบรรยากาศ ไม่มีแดด รุ่นว่าฝนสิตกอีกบ่ มื้อแลงนี่ มื้อคืนตกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้ตกแห้ง เพราะดินซุ่มนี่ล่ะ5 โมงเย็นแล้ว ยายเพ็ญก็สิต้มแล้วบัดนี้แล้วๆทุกคนนี่ ต้มแกงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเบิ่งแล้วสิบ่แกงบ่ดอกมันหลายเกินทุกคนค่ะนี่ เพราะว่าจะใส่เห็ดใส่นั่นใส่นี่หลายอย่างมันก็จะเป็นหม้อใหญ่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็จะกินไม่หมด เอาไว้แต่แกงมื้อใหม่นำ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จะเป็นก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ เยอะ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 